สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสร้างโปรแกรมการเรียนรู้คำศัพท์ โดยยึดหลักตามหัวข้อคำศัพท์นะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นโปรแกรม Wordwall นะคะ ในการสร้างโปรแกรมการเรียนรู้นี้ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักและก็การใช้งานของโปรแกรมตัวนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำทีมงานของกลุ่มเราก่อนค่ะว่าทีมงานทีมงานของเรามีใครบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวนารีรัตน์ตนภูค่ะ สอง นางสาวเพ็ญสิริบริสุทธิ์ สาม นายธวัชชัยนาคนวล สี่ นายวิสุทธิพงษ์ดวงตา ห้า นายวีรชัยจันโต และ หก นายโสรสทองฟักค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การใช้โปรแกรม Wordwall นั้นนะคะ ต้องขอชี้แจงถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนเลยนะคะ โดยคุณครูจะต้องรู้จักหลักการใช้โปรแกรม Wordwall และสามารถนำโปรแกรมไปใช้เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Wordwall กันเลยค่ะ โปรแกรม Wordwall นี้นะคะ เป็นเว็บแอปพลิเคชันสำหรับสร้างเกมการศึกษาออนไลน์ค่ะ ให้คุณครูนั้นเข้าไปสร้างเกม แล้วให้นักเรียนได้ลองเข้าไปใช้งานกันนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะจะมีวิธีขั้นตอนการสร้างง่ายๆทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะ โดยขั้นที่หนึ่งนะคะ เราเข้าเว็บเว็บไซต์ของ Wordwall ก่อนนะคะ อันดับแรก สองนะคะ คลิกสร้างกิจกรรมค่ะ สามนะคะ เลือกรูปแบบของเกมที่ต้องการนะคะ สี่นะคะ เราก็จะได้เกมที่เราต้องการและ ห้านะคะ คลิกปุ่มแชร์ เพียงแค่นี้เองค่ะ ห้า ขั้นตอนง่ายมากนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการสร้างโปรแกรมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนการใช้โปรแกรม Wordwall กันนะครับ เรียนรู้ขั้นตอนการทำงานนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ เข้าไปที่ Google Chrome ก่อนนะครับ พิมพ์มาเลยครับ Wordwall ครับ เว็บไซต์ wordwall ดอท เน็ต นะครับ ก็จะเป็นการสร้างบทเรียนนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับอ่ะเข้ามาหน้านี้นะครับ เราต้องไปเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ในการใช้งานของ Wordwall นะครับ แล้วก็เลือกล็อกอินโดยผ่าน Google นะครับ หรือว่าอีเมลของเรานั่นแหละครับ กดเข้าไปครับ อ่าแล้วก็เลือกอีเมลของเราหรือว่าพิมพ์อีเมลของเราเข้าไปนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วจะได้หน้านี้มาใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นแม่แบบในการสร้างแบบกิจกรรมครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปสร้างกิจกรรมของเราเองครับตอนนี้ ถ้าที่เข้ามาใหม่ๆก็จะไม่มีกิจกรรมหรือว่ามีงานนะครับใน ในนะครับใน Wordwall ครับแต่ว่าคนที่เคยทำแล้วก็จะมีอยู่ครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างนี้ครับจะมีกิจกรรมที่เราสร้างไว้ครับ เดี๋ยวเรามา วิธีการนะครับในการเริ่มสร้างกิจกรรมนะครับก็ไปที่สร้างกิจกรรมนะครับ ตรงสีฟ้าเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีแม่แบบนะครับให้เราเลือกใช้นะครับเราอยากจะสร้างแบบไหนครับแบบทดสอบแบบจับคู่ตอบคำถาม หาคู่หรือว่าเปิดกล่องมีเยอะครับเราลองเลือกดูนะครับ แล้วก็เราสามารถ เอาไปบูรณาการกับวิชาอื่นๆได้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็จะทำคำศัพท์นะครับในวิชาภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวแม่แบบที่เราจะมาใช้ในการทำ แบบทดสอบคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะครับก็จะเป็นเครื่อง แม่แบบของการหาคู่เนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่ะชื่อกิจกรรมก็ชื่อเรื่องที่เราจะทำกันนะครับ ผมก็จะทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แบบทดสอบภาษา อังกฤษอ่า เรื่องอะไรดีก็ผมจะเป็นเรื่องสถานที่แล้วกันนะครับ ส่วนคำแนะนำนี้เราก็ เป็นคำแนะนำในการทำแบบทดสอบอะครับเราก็เขียนพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับว่าข้อสอบอย่างเงี้ยให้ทำยังไงอะครับ หรือ เราทำ ตัวแบบทดสอบก่อนก็ได้ครับแล้วเราก็จะสามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลตรงชื่อกิจกรรมหรือว่าคำแนะนำก็ได้ ถ้างั้นเราก็ต้องไปเอาข้อมูลเราก่อนใช่ไหมครับ ข้อมูลที่เตรียมไว้อ่าเราต้องไปข้อมูลเราต้องเตรียมข้อมูลเราไว้ก่อนครับมันเพื่อจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งใน โปรแกรม Word อ่าแล้วก็ คุมแล้วก็ คัดลอกได้เลยนะครับ กี่ข้อเราก็ว่าไปครับแล้วก็กดวางได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมาหมดครับโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ทีละข้อนะครับ ส่วนเลขหนึ่งติดมาแล้วก็ลบออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีข้ออยู่ด้านหน้าอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็ช่องตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถพิมพ์ได้นะครับส่วนที่เป็น เพิ่มภาพเนี่ยครับเราก็จะใส่รูปภาพเข้าไปนะครับได้ครับ อืม ดังนั้นผมก็จะไปหารูปภาพอันนี้เป็นคำตอบอันนี้เป็นคำใบ้นะครับคำใบ้ แล้วตรงนี้เราสามารถสลับกันได้นะครับไปกดที่สลับคอลัมน์นะครับดูครับกดครับเนี่ยครับ ตอบคำใบ้ครับได้ครับ ต่อไปก็ไปหาเพิ่มรูปภาพเข้ามานะครับ เราสามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตตรงนี้ได้เลยนะครับ เราอยากได้เรื่องอะไรตอนแรกก็คูณใช่ไหมครับ กดเพิ่มรูปภาพเข้าไป เราสามารถก๊อปข้อมูลมาวางได้ครับหรือว่าใครพิมพ์ก็ได้ครับ กด enter ครับหรือกดแว่นขยายครับแล้วมันก็จะมีรูปภาพ ให้เราเลือกใช้งานนะครับ เราก็สามารถกดเลือกใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับมันก็จะมาแบบนี้ครับหรือถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับเรากดเข้าไปที่รูปทีหนึ่งครับแล้วกดลบออกครับ แล้วเข้าไปเลือกรูปใหม่ครับ หรือว่าคนที่ เซฟรูปมาจากอินเทอร์เน็ตครับเราก็ ที่เก็บไว้ในเครื่องคอมเราใช่ไหมครับเราก็ไปที่การอัปโหลดครับ แล้วก็ไป เลือกรูปที่เราโหลดไว้ครับ รายการที่เราสามารถทำแบบทดสอบนี้ได้คือจะได้ประมาณสามสิบข้อนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเดี๋ยวลองทำตามกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูแบบที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับหมายว่าเราทำเสร็จหมดทุกข้อแล้วเรากดที่เสร็จแล้วข้างล่างนะครับ กดเข้าไปครับ อันนี้คือเราตั้งข้อมาแต่เราต้องทำให้เสร็จหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกิจกรรม หลังจากที่เราได้สร้างแบบทดสอบกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมาโผล่มาหน้านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าที่เราทำไว้เป็นยังไงครับ อ่าเรากดที่เริ่มได้ดูได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นแม่แบบการจับคู่นะครับ สังเกตดูด้านขวามือนะครับเราสามารถสลับแม่แบบได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปที่ดูการหาคู่ดูครับ จะเป็นแบบไหน แบบทดสอบ ถ้าเราเลือกแบบที่เราต้องการได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถ เนี่ยครับกดแชร์ครับแล้วก็ส่งไปให้นักเรียน ทำงานได้ครับ กดที่แชร์ครับไปที่นะครับกำหนดงานมอบหมายนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากเก็บคะแนนด้วยครับได้ครับเราก็ ให้นักเรียนหรือว่าคนที่เข้ามาทำนะครับสามารถกรอกชื่อตรงนี้ได้เลยครับ ให้กรอกชื่อเข้าไปครับ แล้วก็กดเริ่มได้เลยครับ อันนี้มันจะไม่มีการจำกัดเวลานะครับหมายถึงว่าสามารถ ทำได้เรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเราต้องการ จำกัดเวลาให้ทำให้เสร็จภายในสิบนาทียี่สิบนาทีครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำครับ เราออกอันนี้ก่อนนะครับยังไม่มอบหมายงานนะ อ่า มาที่ ด้านล่างครับเลื่อนลงมาครับเนี่ยครับ เนี่ย ตัวเลือกเนี่ยครับจับเวลาไหมอ่าก็จะมีนับถอยหลังนับเพิ่มขึ้นไม่มีนะครับเรากดที่นับถอยหลังแล้วกันครับ อย่าง เรื่องเนี้ยที่เราทำแบบทดสอบเนี่ยต้องการนับถอยหลัง มีประมาณยี่สิบข้อใช่ไหมครับก็เอาสักสิบนาทีก็ก็พอครับ แล้วก็ตรงชีวิตนี่ก็คือ สามารถจำกัดก็คือทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อืมไปตั้งค่าไว้ครับอยู่ที่เราครับว่าสามให้นักเรียนทำได้เท่าไหร่ อ่าเราตั้งเลยอันนี้ผมก็ให้แค่ชีวิตเดียวพอแล้วก็การสุ่มอันนี้เราก็จะ หมายถึงว่า ถ้าเราส่งไปให้นะครับให้นักเรียนคนหนึ่งทำและอีกคนหนึ่งทำเนี่ย ถ้าเราไม่กดเครื่องหมายถูกอะ แบบทดสอบเนี่ยมันก็จะเป็นแบบทดสอบ อันเดียวกันครับเหมือนกันแต่ถ้าเรากดสลับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน ข้อสอบให้เราครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ แป๊บนึงนะจะเริ่มดูผลลัพธ์กดแชร์ครับ ไปที่กำหนดการมอบหมายงานครับ ไอ้ตรงชื่อผลลัพธ์ตรงนี้ครับ เราสามารถตั้ง เป็นแบบว่ายังไงอ่ะเป็นงานของเราได้เลยอะครับหมายถึงว่าระดับชั้นนะครับเราให้เด็กปอะไรทำ มัธยมนะครับห้องไหนทำนะครับเราก็สามารถกำหนดได้เลยครับอย่างผมจะให้ มัธยมได้ครับม มหนึ่งทำนะครับห้องไหน ห้องหนึ่งหรือห้องสองนะครับเราก็ สามารถ ตั้งชื่อได้ครับอ่ะกดไปที่เริ่มเลยครับ กดเริ่มปุ๊บ เวลากดแล้วนะครับมันก็จะมาที่คำว่าคัดลอกนะครับ เราก็เอาลิงก์ตรงนี้ครับ ส่งไปในกลุ่ม ของเราเองได้ครับ มันกดคัดลอกแล้วครับแล้วกดเสร็จสิ้นหรือว่ายังไม่ปิดก็ได้ครับแล้วก็ไปแล้วก็ไปโพสในกลุ่มได้เลยครับ อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จแล้ว ถ้าจะดูผลลัพธ์ที่ว่าทำมาแล้วจะดูยังไงใช่ไหมครับอ่า ดูตรงนี้ครับ ผลลัพธ์ของฉันนะครับ กดเข้าไปครับ ว่ามีใครเข้ามาทำนะครับก็จะมีคนขึ้นมาทำอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับแล้วก็จะมี ผลสรุปคะแนนต่างๆให้เราได้เห็นนะครับเนี่ยครับว่าใครเข้ามาทำ เนี่ยครับครูบาสเข้ามาทำอย่างเงี้ยครับ อ่าประมาณนี้ครับ โอเคนะครับก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับในการทำแบบทดสอบหรือว่าเกมก็ได้นะครับในโปรแกรม Wordwall กันนะครับ เราสามารถไปบูรณาการกับวิชาอื่นๆก็ได้นะครับ ภาษาไทยเอ่ยคณิตศาสตร์เอ่ยอะไรเงี้ยครับได้หมดครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการสร้างโปรแกรม Wordwall ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆเพียง ห้า ขั้นตอนเท่านั้น เดี๋ยวครูเกตจะแชร์ให้ดูนะคะว่า ห้า ขั้นตอนการเข้าเป็นอย่างไร ให้เรานะคะ ให้ครูผู้สอนหรือผู้ที่สนใจเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Wordwall ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ คลิกเลือกสร้างกิจกรรมค่ะ เลือกรูปแบบของเกมที่ต้องการ ได้เกมที่ต้องการ เสร็จแล้วให้ครูผู้สอนคลิกที่ปุ่มแชร์ได้เลยค่ะ เพียง ห้า ขั้นตอนสั้นๆง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การสร้างโปรแกรม Wordwall นะคะ สามารถสร้างได้หลายกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวครูเกตจะยกตัวอย่างสัก ห้า กิจกรรมนะคะ จับคู่ ล้อสุ่ม แบบทดสอบ ตีตัวตุ่น เรียงลำดับ และมีอีกมากมายให้ครูผู้สอนได้เข้าไปสร้างสื่อการสอนในรูปแบบที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณครูทุกท่านยังสามารถนำโปรแกรม Wordwall ไปประยุกต์ใช้ร่วมกับวิชาอื่นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทีมงานของเราก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ โอกาสหน้า พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ